ในคลิปวิดีโอนี้เรากำลังเดินทางไปน้ำตกตาดน้อยแล้วก็น้ำตกยุงทองค่ะ เส้นทางทุลักทุเลพอสมควรฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดี พี่น้องที่เขามารับชมคลิป สิริกันดามาแล้วค่ะ ทุกคนเบิ่งเส้นทางทุลักทุเลมาก ตอนนี้เรากำลัง อันนี้เดินทางของแท้บ่ได้ขี่รถกำลังเดินไปน้ำตกตาดน้อยนะคะ มันเอารถเข้ามาไม่ได้ทุกคน เขาบอกว่าอีกสามร้อยเมตรอ่าฮะ ใช่ไหมโอ้น้ำตกตาดน้อย ดูทางที่เรากำลังจะไปทุกคน วันนี้มากับน้องกันจ้า กับสัมภาระอุ้ยลุยน้ำอือฮะทางที่เรามา เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆเสียงคนเล่นน้ำอยู่นะ อันนี้คือน้ำตกแล้วเหรอเนี่ย หรือยังไม่ใช่ แม่นระบนี่อุ้ยมันอุ้ยแบบโอ้เป็นตะเลนสไลเดอร์แท้โอ้น้ำเย็นมาก อันนี้คือน้ำตกตาดน้อยจ้า มาถึงแล้วค่ะ น้ำตกตาดน้อยโอ้ยุง ยุงป่าเยอะมาก คือทางที่เรามาเดินมานะทุกคน โอ้โห มีเข้ามอเตอร์ไซค์มาด้วยนะ แต่ว่าเราไม่กล้าเอามาโอ้ยุงอุ้ยมันกลัวโอ้มันกลมจะลื่นเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะถึงแล้วจ้า น้ำตกตาดน้อย ทางน้ำไหล
สวยมาก
โอ้โห
ให้เดินไปตรงนี้นะครับ เดินไปฝั่งนี้
โอ้ ระวังลื่น
บอกตัวเองเลยครับ
โอ้ ถอดรองเท้าเหรอ โอ้ย คันแม่นไหลไปน้ำหน้านี่ก็ได้ทิมเด้อนี่ โอ้ยเหมาะกับการมาถ่ายหนังจังเลย
ถ่ายหนังนาคีเหรอ
เออถ่ายหนังที่แบบ โดนโจรไล่ยิงอ่ะ
ถ้าไม่ไปจุดชมวิวไหน
โอ้ จุดชมวิวผาแดง ผูกไหม
อ่านิดนึงอยู่ครับแต่ว่าได้อยู่
ทุกคนเดินพร้อมกันไม่ได้กลัวมันผุ เราจะไป จุดชมวิวน้ำตกทุกคน คืออันตรายอยู่นะ ลึก สี่ร้อย เมตรนะทุกคน สวยมากทุกคน แต่มันแอบน่ากลัวอยู่นะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วค่ะ น้ำตกตาดน้อย มีคนมาอยู่นะ แต่ว่าเขาก็มาแป๊บเดียวทุกคน เพราะว่ามันเล่นน้ำไม่ได้ โอ้ตรงนี้สวยมากเป็นชั้นๆเลยอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ โอ้มุมนี้ย้อนแสง แต่ว่ามันสวยมาก
ของตายได้เลย
สวย ถ้าไปตรงนู้นน่าจะเดินได้อยู่ตรงแห้งๆอ่ะ
เนี่ยไปทางนี้ไปได้ แต่อย่าไปตรงนั้นมันลื่น
สวยมาก ลอง
เล่นหน่อไม้ กับเห็ด หน่อไม้ก็ยังถือจับเยอะกว่าทั้งเถื่อนเลย
เห็ดก็เหมือนกัน
โอ้
ต้องถอดรองเท้าไหม
แล้วแต่คนทำงาน แต่ก็ถอด
ก็ เออ <laughs> ขึ้นมาก็เหนื่อยพอสมควรนะ เพราะว่าเราเดินขึ้นมาแต่ถ้าใครแบบขับรถเก่งๆชำนาญอย่างนี้เนาะก็สามารถเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจอดได้นะคะ จะมีลานเหมือนกับเป็นลานที่มันจอดได้อะทุกคนแต่ว่าถนนดินมันเละมาก แล้วก็เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนด้วยเนาะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สิริกันดาด้วยนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือคอมเมนต์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ใต้คลิปนี้ด้วยเผื่อที่ไหนที่มันใกล้ที่เราสามารถไปได้นะคะ ก็จะไปถ่ายคลิปวิดีโอนะคะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันใหม่นะคะ